แล้วงี้มันทำงานยังไงคะพี่เหมียว
มันจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ย แบบออกกำลังเหมือนออกกำลังกายอ่ะกล้ามเนื้อแบบยืดหยุ่นกระชับ แป๊บหนึ่ง
โอเคค่ะเราก็จะเริ่มจับเวลาด้วยหลังจากที่ทาเสร็จ
เห็นผลภายในกี่นาทีคะพี่เหมียว
แล้วแต่ รู้สึกไหมคะ
ตึกอยู่ครับ
มันตึ๊บๆไหมคะระหว่างทาง
ตึกนิดๆครับ
ตึงๆเหรอคะ
แล้วก็มันจะเหมือนกับ แสง
1 นาทีผ่านไป
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
ยุบยังคะยุบยังคะ
เห็นไหมคะ
ยุบแล้วค่ะเริ่ม
เริ่มยุบละ
โอ้ยค่ะ
ยุบแล้วค่ะ
เริ่มยุบละ
ยุบแล้วยุบแล้ว
เป็นไงคะ
เยี่ยมมากเลยอ่ะ
รัดมากขึ้นมาก
รู้สึกมันรัดมันเหมือนแบบตึงๆมันแบบนั่นใช่ไหมคะ
ใช่
ตัวนี้เรียกว่าอะไรนะคะพี่เหมียว
ageless ค่ะตัวใหม่ของ Jeunesse
แค่1 นาที
เห็นกันจัดๆเลย
หน้าดูเด็กขึ้น
ยุบแล้ว
ยุบแล้วนะคะ
ยุบค่ะ
เด็กไปครึ่งหนึ่งเลยเห็นไหมคะ
ดูอ่อนเยาว์ลงทันที
ดูเด็กไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
อันนี้แล้วแต่แต่ละบุคคลจะใช้เวลาไม่เท่ากัน
ค่ะสภาพใต้ตาแต่ละคนไม่เหมือนกันเวลาก็ตามสภาพ ย้อนวัยขึ้นมาทันที
ปกติถุงใต้ตาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบดูแลยากมาก
ถูกต้องค่ะ
เครื่องสำอางอะไรในท้องตลาดยังไม่มีที่
มันไม่สามารถทำได้
หายไปเลย
ทำอะไรนะ
หายไปเลย
หายแล้ว
โอ้ยเด็กเด็กขึ้นเลยอ่ะ
หายแล้ว อ่ะ ถุงใต้ตา เป็นส่วนที่ยากขนาดส่วนยากๆยังได้ที่อื่น
ก็สามารถใช้ได้ด้วย
ถูกต้องค่ะ before after นะคะ
พี่เหมียวใจร้ายนะ
จะเตรียมกันออกไปคือที่ผ่านมา มันแบบ